สวัสดีค่ะ ในฐานะผู้ดูแลคลินิกวัยรุ่นของศูนย์อนามัยที่ เก้า นครราชสีมานะคะ วันนี้จะมาขอแนะนำวิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสำหรับวัยรุ่นค่ะ วิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสำหรับวัยรุ่นที่เราแนะนำวัยรุ่นเป็นประจำนะคะ ทั้งชายและหญิงจะแนะนำให้ในวันนี้นะคะสำหรับผู้หญิงก่อน ผู้หญิงวิธีการที่เราแนะนำนะคะ ที่ง่าย คุมกำเนิดได้ง่าย ปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพสูง อันแรกเลยค่ะ คือการฝังยาคุมกำเนิด ซึ่งวิธีการฝังยาคุมกำเนิดเนี่ยค่ะ ใช้เวลาในการทำไม่นานนะคะ ไม่เจ็บฝังยาคุมกำเนิดเนี่ยก็มีเครื่องมือในการฝังและฝังเข้าที่ใต้ท้องแขนนะคะใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีค่ะ พยาบาลเราเก่งเราเชี่ยวชาญมาก ฝังเสร็จปุ๊บพันไว้ไม่ให้โดนน้ำหนึ่งอาทิตย์และยาจะค่อยๆออกฤทธิ์ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดหลังจากฝัง สอง สัปดาห์ค่ะ แล้วก็สามารถฝังได้ยาวเนี่ยชนิดหนึ่งแท่งเนี่ยค่ะฝังได้คุมได้ สาม ปี ชนิดสองแท่งสามารถคุมได้ ห้า ปี เหมาะสำหรับวัยรุ่นที่อาจจะขี้ลืมกินยานะคะ หรือว่าบางทีลืมใส่ถุงยางอนามัย ก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ในการคุมกำเนิด เพื่อต้องการเพื่อป้องกันไม่ให้มีบุตรได้นะคะ วิธีต่อมาที่แนะนำก็คือเรื่องของการกินยารายเดือนนะคะ ก็คือเป็นยาชนิด ยี่สิบเอ็ด เม็ดหรือว่า ยี่สิบแปด เม็ดนะคะอันนี้วัยรุ่นก็ชอบใช้ด้วยกันก็เป็นวิธีที่แนะนำค่ะ แต่ว่าเด็กๆคะเหมาะสำหรับวัยรุ่นที่เป็นคนที่มีความจำดีเท่านั้น เพราะยาคุมกำเนิดชนิดรายเดือนนี้จะต้องกินในวันวันทุกวันนะคะ และต้องเวลาเดียวกันเท่านั้น ใช้ให้ถูกประสิทธิภาพถึงจะสูง ถ้าใช้ผิดเมื่อไหร่นะคะ ประสิทธิภาพต่ำเกิดการตั้งครรภ์ได้เลยทันทีนะคะ ในเรื่องของการเม็ดยาคุมกำเนิด เพราะนั้นพิจารณาตัวเองให้ดีค่ะว่าเราเหมาะแบบไหนสำหรับผู้ชายค่ะ แน่นอนเรามีวิธีการเดียวเท่านั้นที่สามารถคุมกำเนิดได้ คือเรื่องของการใส่ถุงยางอนามัยเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ถุงยางอนามัยนะคะ ข้อดีของมันไม่ใช่เรื่องการคุมกำเนิด ในเรื่องของการไม่ให้มีบุตรอย่างเดียวเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วย เป็นวิธีการเดียวเท่านั้นค่ะที่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ วิธีการอื่นๆ ฝังยาคุมกำเนิดนะคะ จะเป็นฉีดยาคุม แผ่นแปะคุมกำเนิดต่างๆ ไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคะ อันนี้คือแนะนำสั้นๆไว้ค่ะ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เด็กๆทำยังไงได้บ้างอยากจะขอแนะนำบริการวันนี้นะคะ เด็กๆสามารถที่จะ search เข้าไปนะคะใน ไลน์ โอ เอ นะคะของ Teen Club นะคะ เป็นแอปพลิเคชันนะคะ เป็น Official เนี่ยของกรมอนามัยที่สร้างขึ้นมาเพื่อวัยรุ่นโดยเฉพาะเลยค่ะ โดยพิมพ์เข้าไปค้นหานะคะ ในช่องค้นหาใน ไลน์ นะคะ แล้วก็ search คำว่า at T E E N teen underscore C L U B Club ค่ะ เด็กๆก็จะพบนะคะในเมนูเมนูที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของวัยรุ่นทุกอย่างเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เมนูวัยทีนอยากรู้ เป็นเมนูที่เกี่ยวข้องจะมีพวกข้อมูลที่เกี่ยวกับสุขภาพทั้งทั้งหมดเลยค่ะ ที่เกี่ยวกับข้องกับวัยรุ่น อย่างเช่น ในรูปแบบของอินโฟกราฟิก แบบวิดีโอแบบอีบุ๊กนะคะ ต่างๆ ให้ให้สามารถเรียนรู้ได้ มาดูเมนูที่สำคัญอีกเมนูค่ะ คือเมนูการเช็คสิทธิ์การเข้าบริการ เมนูเนี้ยค่ะสำคัญมากเพราะว่าเด็กๆ สามารถที่จะนัดหมาย เพื่อใช้บริการในคลินิกวัยรุ่นใกล้บ้านได้นะคะ เด็กๆเข้าไปที่เมนูนี้ค่ะ เมนูเช็คสิทธิ์และค้นหาสถานบริการค่ะ เมื่อเข้ามาเสร็จนะคะ เด็กๆลองคลิกเข้ามาที่เมนู หน่วยบริการด้านคุมกำเนิด ถ้าเด็กต้องการที่จะนัดหมายในการฝังยาคุมกำเนิดนะคะพอเข้ามาเสร็จค่ะเขามันจะขึ้นสามารถที่จะไปค้นหานะคะ เลือกจังหวัดนะคะที่เด็กๆอยู่ได้เลย และมันจะมันจะขึ้นโรงพยาบาลหรือหน่วยบริการที่อยู่ในพื้นที่ที่เด็กๆอยู่ตรงนั้นให้เด็กๆสามารถนัดหมายใช้บริการได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะมาที่ปุ่มนัดหมายนะคะ ปุ่มนัดหมายเนี่ยก็จะให้เด็กๆเนี่ยใส่รายละเอียดของตัวเองค่ะก็จะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ เบอร์โทรศัพท์ รวมถึงบริการที่เด็กๆต้องการที่จะได้รับ แล้วก็วันเวลาที่ต้องการนัดหมาย เหล่านี้ค่ะจะส่งข้อมูลไปที่หน่วยบริการนั้นๆ แล้วก็จะมีการติดต่อกลับเพื่อนัดหมายมาใช้บริการค่ะ เห็นไหมคะว่ามันง่ายดายแค่ไหน ดังนั้นค่ะเด็กๆคะอย่าลืมไปใช้บริการตรงนี้นะคะ เพราะเราออกแบบมาเพื่อเด็กวัยรุ่นทุกคนค่ะ เป้าหมายของเราก็คือต้องการให้เด็กวัยรุ่นทุกคนมีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ